เรื่องย่อละคร บ่วงบรรจถรณ์ แพรนวลตัดสินใจลาออกจากงานเดินทางไปเชียงราย เพื่อรับมรดกบ้านเก่าของบิดาผู้ล่วงลับ นายต่วนที่หย่าขาดจากปราณี แม่ของเธอตั้งแต่เธอ4 ขวบ พร้อมความเบื่อหน่าย เขต สามีที่แต่งงานกันตอนเรียนที่อเมริกา เพราะตลอด1 ปีที่กลับมาเมืองไทย เขตไม่เคยลดละความเจ้าชู้ได้เลย แพรนวลพบเตียงไม้โบราณ สมัยเชียงตุงในห้องเก็บของ เธอสั่งให้แหลมทอง เด็กรับใช้ หลานนางคำแดง ผู้ดูแลบ้าน ยกมาช่วยกันประกอบ ท่ามกลางเสียงทัดทานที่กลัวอาถรรพ์เตียงของนางคำแดง แพรนวลนุ่งชุดไทยเขินที่ซื้อมาและนอนหลับไปบนเตียง ท่ามกลางกลิ่นของดอกลั่นทมรอบบ้าน เมื่อตื่น เธอพบว่าเธอย้อนเวลากลับมา 54 ปี และนอนอยู่ที่สวนลั่นทมของหอคำในเมืองเชียงตุง แพรนวลได้พบกับหลาวเปิง ลูกบุญธรรมของเจ้ากองไทย อดีตผู้ครองนคร และตองริ้ว น้องสาวต่างบิดาของหลาวเปิง เธอปกปิดทุกคนถึงที่มา ก่อนจะทราบว่าตองริ้วได้หนีการแต่งงานที่จะมีขึ้นในอีก10 วันข้างหน้ากับอูซอ ลูกชายเจ้าเมืองพม่ามาที่เชียงตุง เพราะเธอรักอยู่กับซานแปง ทุกคนกังวลถึงปัญหาการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างเชียงตุงและพม่า ขณะที่ยังอยู่ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง แพรนวลกลับมาตื่นอีกครั้งที่กรุงเทพ และรีบค้นหาหนังสือประวัติศาสตร์มาอ่าน บวกกับคำบอกเล่าของหญิงชรา นางคำเอ้ย แม่ของคำแดง ซึ่งอยู่ที่เชียงตุงในเวลานั้น ทำให้แพรนวลรู้ว่าจะมีการชิงตัวเจ้าสาวในงาน เจ้าบ่าวตายจากการถูกยิง และยังมีคนบาดเจ็บอีกคนหนึ่ง เธอพยายามกลับมาเตือนหลาวเปิงโดยอ้อมด้วยความเป็นห่วง เขตยังบาดเจ็บเพราะอุบัติเหตุ เนื่องจากเสียใจที่แพรนวลหนีไป ตามมาขอคืนดีที่เชียงราย แต่แพรนวลหลบเลี่ยงการเจอหน้าเขต โดยข้ออ้างว่าป่วย และต้องการนอนพักผ่อนตลอดเวลา โดยมีแหลมทองเป็นเด็กต้นห้องกันท่าให้อีกแรง แต่เขตก็ไม่ละความพยายามที่จะใกล้ชิดกับแพรนวล หลาวเปิงให้แพรนวลนอนพักบนเตียงของเขา ทำให้แพรนวลพบปริศนาของการย้อนมาเชียงตุง เพราะเตียงของเธอที่เชียงรายเป็นเตียงของหลาวเปิงมาก่อน แพรนวลได้เจอเจ้านางเรืองระยับ คู่มั่นหมายแต่เด็กของหลาวเปิง เจ้านางเรืองมองแพรนวลด้วยความสงสัย และไม่ชอบใจนัก ที่หลาวเปิงให้ความสำคัญต่อหญิงคนไทยแปลกหน้ามากกว่าเธอ หลาวเปิงพาแพรนวลไปพบครูบุญสิงห์ศึกษาธิการชาวไทย เธอจึงได้รู้ว่าครูบุญสิงห์รู้จักกับพ่อของเธอ ที่ตอนนั้นเป็นเพียงนายตวน หนุ่มน้อยพ่อค้าที่เดินทางระหว่างไทยกับเชียงตุง แพรนวลได้เจอคำเอ้ยในวัยสาว ยิ่งทำให้เธอกลัวคำบอกเล่าในวันแต่งงานที่จะมาถึง ก่อนวันงาน อูซอลอบเข้ามาในหอคำเพื่อชิงตัวตองริ้ว แต่กลับพบแพรนวลในห้องของหลาวเปิง ยังไม่ทันจะได้ตัวเธอไป แพรนวลเป็นลมเสียก่อน เมื่อตื่นขึ้นที่เชียงราย เธอกังวลมากยิ่งขึ้น เมื่อรู้ว่าในอดีต กิ่งแก้ว ภรรยาคนแรกของนายตวน นอนหลับไปบนเตียงนี้นาน7 วัน และไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย หลาวเปิง พาแพรนวลไปบ้านซานแปง แพรนวลพบรูปของกิ่งแก้ว และทราบเรื่องจากจดหมายของกิ่งแก้ว ที่ซ่อนไว้ ว่าเพราะเธอตื่นอยู่ที่นี่นานเกิน7 วัน ทำให้กลับไปไม่ได้อีก จนต้องอยู่กินกับจายปุ่ง และคลอดลูกสาวของนายต่วนที่ติดท้องมา คือปอสา ซึ่งเป็นแม่ของซานแปงและบัวเข็ม แพรนวลเก็บจดหมายไว้ใต้หมอนของหลาวเปิง เขาจึงบังเอิญได้อ่านจดหมายนั้น หลาวเปิงบอกแพรนวลว่า เขาเชื่อในเรื่องที่เธอมาเชียงตุงได้ด้วยเตียงโบราณ เพราะเมื่อเด็กเขาหลับฝันบนเตียงนี้ได้เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งรู้สึกผูกพันอย่างมาก นับแต่นั้นเขาจึงปักใจรอเธอเพียงคนเดียว เมื่อเขาพบแพรนวลครั้งแรกในสวนหอคำ เขาจึงประจักษ์แก่ใจว่า เขาได้พบตัวจริงของผู้หญิงที่เฝ้ารอ แพรนวลซาบซึ้งกับความรักอันมั่นคงของหลาวเปิง ทั้งคู่ต่างถ่ายทอดความรักแก่กันยังดื่มด่ำในค่ำคืนนั้น เจ้านางเรืองระยับถูกอูซอลักพามา ตกลงเรื่องการชิงตัว เจ้านางเรืองยอมช่วยเหลืออูซอ เพราะอูซอบอกแก่เธอว่า ตอนนี้เขาต้องการตัวของแพรนวลมากกว่าตองริ้ว ครูบุญสิงห์คุยกับหลาวเปิงเรื่องเจ้าพรหมลือ อาของหลาวเปิงที่วางแผนให้ตองริ้ว ซานแปง หนีไปอังกฤษ เพื่อหลีกเลี่ยงชนวนปัญหากับพม่า ทุกคนตกลงวางแผน เปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันแต่งงาน และปิดความลับนี้แก่เจ้านางเรืองระยับ เพราะไม่อยากให้เธอเสียใจ ที่ตองริ้วซึ่งเธอรักเหมือนน้องสาวต้องจากไปไกล เขตพยายามเอาใจแพรนวลทุกอย่าง แม้กระทั่งยอมให้สัญญาว่าจะเลิกเจ้าชู้ ภาค พี่ชายของเขตตามมาช่วยเกลี้ยกล่อมแพรนวลอีกแรง แต่ไม่เป็นผล แม่ของแพรนวลเป็นห่วงลูกสาวที่เอาแต่นอน จึงขึ้นมาเชียงราย สิรินุชเพื่อนสนิทแพรนวลพาสามีธีรภพมาเที่ยวเชียงรายและแวะเยี่ยมเพื่อนด้วย ทุกคนสงสัยท่าทีที่แปลกไปของแพรนวลที่ดูสนใจและกังวลอยู่กับเรื่องเชียงตุงตลอดเวลา แต่เขตก็ไม่ละความพยายามที่จะขอโอกาสอีกครั้งจากเธอ จนแพรนวลเกิดความเห็นใจ ในวันงาน ซานแปงและปอสา ฝันถึงกิ่งแก้วที่มาเตือนทั้งคู่ ขอร้องให้ตองริ้วเปลี่ยนมาใส่ชุดแต่งงานสีแดงที่อูซอเคยจัดเตรียมไว้ให้ ทั้งที่ตกลงไว้ว่าจะพรางตัวเจ้าสาวด้วยชุดสีขาวเหมือนหญิงคนอื่นทั้งขบวน เจ้านางเรืองโกรธมากที่ตองริ้วมาขอคืนชุดกระทันหันที่ออกปากยกชุดสีแดงนี้ให้เธอแล้ว ระหว่างขบวนแห่ตอนสาย หลาวเปิงตัดสินใจบอกแผนการที่ตองริ้วจะไปอังกฤษให้เจ้านางเรืองรู้ เจ้านางเคืองมากที่ทุกคนปกปิดเธอจึงไม่ร่วมในขบวนแห่ตอนบ่าย ในวัดที่ทำพิธี ตองริ้ว ซานแปง ปอสา และบัวเขม เปลี่ยนตัวเตรียมเดินทางไปชายแดน ทองเพ่ง บ่าวของเจ้านางเรือง ถูกส่งตัวมาจากเจ้านางเรือง เพื่อบอกทุกคนว่า อูซอ รู้แผนการหนีของตองริ้วแล้ว เพราะคนที่ส่งมาดักซุ่มชิงตัวแพรนวล เห็นสีชุดเจ้าสาว ไม่เป็นไปตามที่ตกลงไว้กับเจ้านางเรือง ตอนนี้อูซอจึงจับตัวเจ้านางเรืองไปไว้ในป่า หลาวเปิงซ้อนแผนอูซอด้วยการให้ทองเพ่งใส่ชุดของแพรนวล และให้แพรนวลเปลี่ยนเป็นชุดของตองริ้ว แต่อูซอก็ส่งคนมาดักชิงตัวแพรนวลในขบวนแห่ตอนบ่ายจนได้ ทำให้หลาวเปิงถูกยิง แพรนวลได้ยินเสียงหลาวเปิงทะเลาะกับเจ้านางเรืองที่เสียใจอย่างมาก กับความรักของเธอ ซึ่งหลาวเปิงไม่เคยเหลียวแล ก่อนจะพับหลับไป ที่เชียงราย ทุกคนพยายามขัดขวางการนอนของแพรนวลด้วยความเป็นห่วง เขตทำใจไม่ได้ เมื่อแพรนวลบอกว่า เธอไม่รักเขาอีกแล้ว เขตอาละวาดจนเกิดไฟไหม้บ้าน เขตพยายามดึงแพรนวลให้ออกจากเตียงที่ไฟลุกโชน แต่แพรนวลกลับกระโจนเข้าไปสู่เตียงโดยไม่ลังเลแม้สักนาที เมื่อเธอได้ยินเสียงร้องเรียกหาจากหลาวเปิง ทุกคนต่างก็เศร้าโศกกับการจากไปของแพรนวล เขตเสียใจอยู่นานนับปี จนได้มีโอกาสต้อนรับแขกคนสำคัญของโรงแรม คือริ้วในวัยชรา เขตจึงได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่แพรนวลพูดนั้นไม่ใช่ความฝันหรือเรื่องที่เธอเพ้อไปเองอย่างที่ทุกคนกล่าวหา เจ้านางตองริ้วและซานแปงหนีการตามล่าของอูซอขึ้นเรือไปอังกฤษได้อย่างหวุดหวิด ในขณะที่อูซอเจ้านางเรืองระยับและทหารต้องจมลงในน้ำวนกลางแม่น้ำขณะที่เกือบจะถึงเรือตองริ้ว ดังความฝันที่เจ้านางเรืองระยับเคยเห็นภาพของตนเมื่อครั้งที่ขัดขืนคำห้ามดื้อดึงขึ้นไปนอนบนเตียงของหลาวเปิงส่วนแม่หญิงแพรนวลสาวไทยที่เป็นปริศนาเรื่องที่มาได้ใช้ชีวิตกับหลาวเปิงคนรักที่รอคอยเธอมาตลอดชีวิตยังมีความสุขตราบสิ้นอายุขัยที่เชียงตุง